ตีกลองน้ำมาดังมาตูมตื่น ตูมเจ้าตื่น วางเวินเจ้าตื่น ตีบาดยาวยาว ตีข้าวยืนยืน ตีเอิ้นบ่าวพี่ชาย เชิญพี่ละเข้ามากะลอยล่อง สาวน้อยกำลังจะลอยเล่น ยามเย็นเดินเล่นชมนภา พี่จ๋าลมพัดมาหวนหนี ลมพัดน้ำในทะเล นกกระวีวางใจ ล่องลอยเล่นในนาทีลอยล่อง นางสิแก้สิ้นของคอยท่าบ่าวพี่ชาย ย้อนสิ้นขึ้นเทิงฝั่งต่อยหน่อยละผู้ชายหำหอยสิล่องลอยอยู่ในน้ำ ล่องลอยอยู่ในน้ำ โอ้ ขนาดเลยเนาะ
จะแม่นม่วน บ่ได้มาฟ้อนมานี่นานแล้วนะ
อ๋อ คอยไปทางแถวบ้าน เห็นแต่กกตาลหนึ่ง ปนกันกับป่าไผ่ เห็นแต่ป่าไม้ไทร เห็นแต่ปลายไม้ไต่ ตัวอ้ายอยู่จังใด เหลียวขึ้นไปเทิงฟ้า เห็นแต่ดาวละล้อม ไหลโฮมเดือนอยู่เลื่อนเลื่อน เห็นแต่ก้อนเมฆเลื่อนไหลเข้าแม่นไส้เดือน เห็นแต่เฮือนของอ้ายตัวพี่ชายไปทางอื่น มัวแต่ไปสมชื่นมาบ่คิดฮอดน้อง คอยอ้ายอยู่ผู้เดียว มัวแต่ไปหลงแก้วเสน่หาสู่เก่า มัวแต่ไปนั่งเฝ้า มัวแต่ไปนั่งเว้า ลืมน้องบ่คะนิง ลิงลำเยี่ยมคนเดียวใจเปลี่ยว พี่บ่หายเกี่ยวข้องทั้งน้อง แม่นท้อใจวังเวินไว้น้อยน้อยเอ้ยนา ลำแล้วแม่นได้ปัดลำ พักผ่อน
ม่วนเนาะ ไปปัดเนาะ ม่วนเหรอ
โอ้ย โอ้ย ละน้อเอ้ย น้ำ โอ้น้อ คอยไปทางแถวบ้าน เห็นแต่กกตาลหนึ่ง ปนกันกับป่าไผ่ เห็นแต่ป่าไม้ไทร เห็นแต่ปลายไม้ไต่ ตัวอ้ายอยู่จังใด เหลียวขึ้นไปเทิงฟ้า เห็นแต่ดาวละล้อม ไหลโฮมเดือนอยู่เลื่อนเลื่อน เห็นแต่ก้อนเมฆเลื่อนไหลเข้าแม่นไส้เดือน เห็นแต่เฮือนของอ้ายตัวพี่ชายไปทางอื่น มัวแต่ไปสมเสื่อนมาบ่คิดฮอดน้อง นี่คอยอ้ายอยู่ผู้เดียวคนนายเว้ยน้อยดีนา จะกล่าวถึงแก้วหน้าม้าเนาอยู่เคหัง นางก็เคลียร์ราคาคงอยู่สบายหายฮ้อน อีนางเนานอนหลิ้นแลเห็นยังวาว นางก็รีบวังฟ้าวไปเยี่ยม แม่นว่าวคอยเฮยน้ำ ยืนอยู่ชั้นมนน้อย นางคอยเหลียวเบิ่ง ว่าวก็ลงสู่พื้นมาหาน้อง อยู่ที่ศาลคุณนายเอ้ยน้ำ อันนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จั่งแม่นว่าของไผตกลงมานี่ จำเป็นจะได้อ่านสารเลยทีเดียว <coughs> โอ้หนอ จากที่บ้านเลขที่ 24 ตำบลหลัก อำเภอสมัครใจ ไพถนอมเอาน้อง จังหวัดต้องดูถ้วนประมวลลงโค้งเข้าใส่วันที่หมายมักน้องของเฒ่าสัวสิวัง เดือนที่ฝังใจไว้ พ.ศ. ตายดอมบุญ ถึงที่ทุนก่อนลานสถานห้อง กำไฟไกลน้ำ จะกล่าวถึงนางลา ห่วย แก้วหน้าม้าจ๋าต่อพญาเมือง น้องหากมีความรักพี่พระองค์เหลือล้น คันบ่เอากับน้องของพี่ชายก็บ่ส่ง ว่าวพี่ชายก็บ่ให้อย่าโกงได้ แม่นว่าวคืนคุณนาย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ เฮ้ยน้อ โอ้ย กี่กระถือก็ได้
โอ้ย กำลังม่วนเลย
จะกล่าวถึงนางลาน้อย เนาเฮือนนำเฒ่าย่า หลายขวบมื้อฤดูตั้งแม่นไถมา นางก็คิดค่อยๆ นี่ฮ้อนเฮงอยู่ในใจ จำสิไปขอลาพ่อคิงไปชมน้ำ แม่นว่าน้อชาย พอกล่าวแล้วว่าเดินไปเดี่ยวเดี่ยว ไปผู้เดียวดอกน้องผัวสอนบ่มี ทุกมื้อนี้อยากไปเที่ยวหาลามไตนางซ่อนเล่นส่องแน่มานำอ้าย ส่องแน่แต่นำอ้าย โอ้หนอ พอแต่มาถึงห้องนทีหลวงกว้างใหญ่ นางก็โลดเครื่องลง นางก็ปงเครื่องไว้ สิลงเล่นแม่นทีคุณนายเอ๋ย ตีกลองน้ำมาดังมาตูมตื่น ตูมเจ้าตื่น วางเวินเจ้าตื่น ตีบาทยาวยาว ตีข้าวยืนยืน ตีเอิ้นบ่าวพี่ชาย เชิญพี่ละเข้ามากะลอยล่อง สาวน้อยกำลังจะลอยเล่น ยามเย็นเดินเล่นชมนภา พี่จ๋าลมพัดมาหวนหนี ลมพัดน้ำในทะเล นกกระวีวางใจ ล่องลอยเล่นในนทีลอยล่อง นางสิแก้สิ้นของคอยถ่าบ่าวพี่ชาย ย้อนสิ้นขึ้นเทิงฝั่งต่อยย่อยละผู้ชายหำหอยสิล่องลอยอยู่ในน้ำ ล่องลอยอยู่ในน้ำ โอ้ ขนาดเลยเนาะ
จะแม่นม่วน บ่ได้มาฟ้อนมานี่นานแล้วเนาะพี่ปัดเนาะ
โอ้ โอ้ละเนาะ โอ้ โอ้ละเนาะ ฟังเด้ออ้ายไปใช้ส้มสมส่วนหน้าสีนวลเข้าแป้งครีมไหลใส่ผม เกือบสิล้มผู้พัดยางแย่งชิง เห็นผู้หญิงหาลักหลอกลวงหาหล่อ ขอมาเว้าที่วนเวียนลอยเปลี่ยนที่เวียนที่เว้าให้เพื่อนเวียนเว้ากล่าวขอ ความคิดพ่อเว้าต่อไหลหน คนนั้นเป็นคือแมวแววกินปลาย่าง เสียงกลางห้องนี่แมวแมวมันเดียว ได้กินกาฮ้อง บ่ได้กินกาฮ้อง แมวเหลืออยู่บ่เจ้า ความปากเว้าเย้าแย่ขอกิน พออยากทำสองตีนให้ปีนลงทางหมอย เห็นฟอยขี้พ่อปานหมาเที่ยวดีบ่ดีกาเกี้ยวเที่ยวขี้ใส่ฟอย ความหนุ่มน้อยเกิดใหม่รุ่นหลัง จงมาฟังสันเตือนให้ปีนลงบางครั้ง ผ่านสายนี่ว่าต่อแย่น้ำแน่นี่แม่ที่เว้าหลอกหล่อความให้ชั่วดี สมพ่อพี่จังสี่จิตจีใจจง อย่าได้หลงลืมกามบ่อนทำขายหน้า ตัณหานี่พ่อปานยาเบื่อผู้ชายเพื่อเข้าใกล้ใจขึ้นเล่าลง องค์พระเจ้าบอกเล่าตัณหา มาโพพอมืดค่ำดำโล ขอตำต้องมาลองซิมลอยทา ขอสูบยาแลน้องขอขึ้นนั่งเฮือน เพิ่นคอยหยับคอยเสื่อนเวียนกอดกุมจับหยับหนีพยับน้ำนำลงความเบา เอาเรื่อยความจริงเขาทาตีน้ำตาให้ย้อยอ่อยเบาบ่แม่นใจ ร้องไห้แก้ผ้าไว้ไปนอนอยู่เฮียงกัน พออยากเอาดังดุดว่าบ่เหม็นพอดี ชื่อว่าหอกองน้องนี่มีขี้มีหยังก็ตามซ่าง จักว่าล้างบ่ล้าง ดมเหลืออยู่บ่เซา คำปากเว้าเย้าแหย่ <laughs> โอ้ย สิอยากมาโห่แล้วเว้ย มันเลยอยากหัวเด้
งาม
คำปากเว้าเย้าแหย่ก็กิน สองตีนปีนลงดังหน่อย เห็นฟอยขี้พอปานมาเที่ยวดีบ่ดีกะเกี่ยวเที่ยวขี้ใส่ฟอย ความหนุ่มน้อยเกิดใหม่รุ่นหลัง จงมาฟังฉันเตือนให้เป็นลงบางครั้ง การใช้นี่ปะโตแนะนำแน่นี่แม่ที่เว้าหลอกล่อความฮ้ายชั่วดี สมบ่พี่จังซี่จิตตีใจจงอย่าได้หลงลืมกามบ่อนทำขายหน้า ตัณหานี่บ่ปานยาเบื่อผู้ชายเบื่อเก่าไกลใจขึ้นเอาลง องค์พระเจ้าบอกเล่าตัณหา มาพอพอมืดค่ำดำรอ ขอตามส่องมาลงซิมรอยทา ขอสุขยาแลน้องขอขึ้นนั่งเงิน เพิ่นคอยยับคอยเสื่อนเวียนกอดกุมจับยับหนีพยับน้ำนำลงความเว้า เอาเรื่อยความจริงเขาตาที่น้ำตาให้ย้อยอ่อยเว้าบ่แม่นใจ ร้องไห้แก้ผ้าไว้ไปนอนอยู่เฮียงกัน พอจะเขาดังดูดมาเหม็นพอดี ชื่อว่าหอกองน้องนี่มีขี้มีหยังก็ตามซ่าง จักว่าล้างบ่ล้าง ดมเหลืออยู่บ่เซา คำปากเว้าคือดังเดียวกัน ฉันเคยพบผู้ชายไหลเล่น หัวใจชายนี่เห็นยิ่งน้ำลายหวาน นี่คันบ่อายหมู่บ้านอย่าน้ำโคนไหลดม ไปตั๋วต้มตับไตแล้วปล่อยสะแตกอิ่มเรียบร้อย มีมาอย่าขี้หนี สีหน้านวลม่วนไว้ซะก่อนเนาะนี่นะ
ม่วนขนาดเนาะ โอ้ย
บุญเอ๋ยบุญพามา บุญเอ๋ยบุญพามา วาสนาแต่คราวก่อน วาสนาแต่คราวก่อน บุญน้อยลอยตามลม บุญน้อยลอยตามลม เมื่อลมพัดจะเปื้องปลิว เมื่อลมพัดจะเปื้องปลิน ดอกกระถินไก่ถนอม ดอกกระถินไก่ถนอม เราทั้งสองจะพรากกัน เราทั้งสองจะพรากกัน จากไกลไม่เห็นหน้า <coughs> จากไกลไม่นา คิดโศกาอยู่ไวๆ คิดโศกาอยู่ไวๆ อย่าคิดหลายคิดลำพัน อย่าคิดหลายคิดลำพัน ความจากกันก็แสนโศก ความจากกันก็แสนโศก อย่าคิดโศกเมื่อภายหลัง อย่าคิดโศกเมื่อภายหลัง น้ำตาพังจะไหลริน น้ำตาพังจะไหลริน ดอกกระถินไกลสถาน ดอกกระถินไกลสถาน สมบทการเท่านี้แล้ว สมบทการเท่านี้แล้ว รู้แล้วฮะ
สาธุ
สวัสดีพวกท่านทั้งหลาย หญิงและชายที่ได้มาเห็นหน้า เป็นบุญตานำได้มาเจอกัน ร่วมสัมพันธ์งานบุญในคืนนี้ กุศลมีวันนี้ได้ถามข่าว กุศลมีวันนี้ได้ถามข่าว ถามเรื่องราวบ้านอยู่ที่ไหน ตำบลมีนามชื่อว่าอย่างไร อำเภอไหนบอกมาตามตรง อ้ายของไทยเมืองไหนเป็นเมืองหลวง พวกปวงชนชาวบ้านให้บอกมา หญิงโสภาละบอกมาเป็นคำกลอน นั่งซ้อนลอนบอกกลอนให้ศาลฟัง ถามข่าวกาในหน้าได้ดำไป ปลูกพริกไทยเกิดใหม่ในบ้านโน้น ทุกๆ คนฟ้าฝนเป็นอย่างไร ปลูกพริกไทยเกิดใหม่ในปีนี้ บ้านดงเสียวปลูกแล้วก็ชื่นชม บ้านดงเสียวปลูกแล้วก็ชื่นชม แสนอารมณ์ฟ้าฝนอำนวยดี รู้แล้วฮะ
เอ้า มันคือจบแบบกระดึดไปแท้ซั่น
อ๋อ ก็จบจังซี่แหละ ร้องอันคำมันเป็นกลอนสารพันแหละ เป็น
สารพันร้องออกเลย
ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ทั้งเทพยดา ทั้งอินทาในสวรรค์ พวกดิฉันได้นำมาเครื่องบูชาทุกประการ บัดนี้มาฮอดแล้ว นั่งเป็นแถวประนมมือ ขอบูชาเครื่องทั้งหลาย ด้วยน้ำใจมีศรัทธา จงโปรดกรุณา พวกดิฉันมาจากบ้านไกล จิตเลื่อมใสทั้งเป็นบุญ เพื่อเป็นทุนติดตามตน พวกดิฉันทุกๆ คน ขอให้พ้นจากโรคภัย ขอให้จงโชคดี ทุกวิธีแก่ข้าเทอญ ขอให้จงโชคดี ทุกวิธีแก่ข้าเทอญ เดี๋ยวนะฮะ พอแล้วเนาะ
จบ
พักผ่อนนะ ไม่เคย พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
มันบ่ได้นั่นน่ะ
ป๊าด แม่นสุดยอดอีหลี โอเค
ไปแล้ว
ครับทุกคน ขอบคุณแม่อุ้ยทองมานะครับ แล้วก็อุ้ยปัดนี่ที่เพิ่น
จ้า
เพิ่นมาเยี่ยมอุ้ยทองมา เพิ่นพามาเยี่ยมอุ้ยทองมาก็เลย อย่าเพิ่ง ให้ข้อยเว้าก่อน
สวัสดีจ้า
ให้ข้อยเว้าก่อน ใจเย็นๆ <laughs> อุ้ยปัดเพิ่นพามาเยี่ยมอุ้ยทองมา บ่ได้เห็นอุ้ยทองมาตั้งนานก็เลยมาเยี่ยมเพิ่น แล้วก็มาขอฟังเพลงนำเพิ่นนะครับ มื้อนี้กะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานนานๆ
สมพรปากลูกหลาน
อ้วนๆ แล้วไม่เห็นเจ้าจ่อยโพดอันนี้
<laughs> มันแก่โตแล้วมันก็สิจ่อยไปนำแล้ว
ขอร้องเพลงให้ลูกหลานฟังไปนานๆ ลำให้ฟังนานๆ เนาะ ยังร้องไปอีกได้หลายปีพุ้น เป็น 100 ปีพุ้นเนาะ
สาธุ สาธุ สมพรปากลูกหลาน คำมั่น
แข็งแรง แข็งแรง มั่นยืน มั่นยืน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ เฮาทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อน <laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เขาก็ยัง